มาใส่บาตรที่ถนนคนเดิน อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ พระคุณเจ้าจะมาตั้งแต่ตี 5:50นะครับ
อภิวาทนาเสลิสานิจังวุฒาปจายโน ชาตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังบะลัง
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนคนเดิน อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ด้านหลังผมเนี่ยคือถนนคนเดินนะครับ ผมอยู่บนที่พักนะครับ อยู่ชั้น2นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ด้านหลังผมคือถนนคนเดิน ด้านหน้านี่ก็เป็นถนนคนเดินครับ ตอนนี้เวลาก็ ตี 5:30นะครับ มาดูด้านล่างนะครับ ผมได้ยินเสียงคนพูดคุยกัน นี่ด้านล่างก็จะเป็นการเตรียมของใส่บาตรนะครับ ตามที่พักต่างๆก็จะมีการจัดแบบนี้แหละนะครับ มีแม่ค้ามาวางของเพื่อเตรียมใส่บาตรครับ ยาวไปจนสุดนะครับ จะมีพระมาทั้งหมด9วัดนะครับท่านผู้ชม ที่พักแต่ละที่นะครับก็จะมีการวางแบบนั้นแหละนะครับ วางพานที่จะใส่บาตรนะครับ ตอนนี้เราลงมา ข้างล่างที่พักนะครับ นี่มาดูวิวแม่น้ำโขงยามเช้าท่านผู้ชม นั่น โอ้ด้านหน้านะครับ พระมาบิณฑบาตแล้วมารับบาตรแล้วนะครับ ได้ยินเสียงแล้วพอนี้ดู ที่พักนะครับ อันนี้เป็นพระวัดแรกไปแล้วนะครับ นี่พระวัดแรกไปแล้วนะครับ
มาแล้วค่ะกำลังเดินมา
โอ้มีกี่รูปครับ
40 กว่าค่ะ
วัดแรกนะครับ
อ๋อวัดแรกสองสามรูปนะ
อ๋อครับ
ผ่านไปแล้วค่ะ
อันนี้วัดแรกเลยครับที่ไปเนี่ยครับ
วัดที่สองค่ะ
อ๋อวัดที่สอง นี่ครับ
นั่งเสือได้กี่คนคะ
นี่ครับพ่อ
อันนี้จัดไว้สองที่
ครับ
นั่งเก้าอี้
อันนี้เป็นนั่งเก้าอี้แล้วครับ
ค่ะ
นี่เป็นนั่งเก้าอี้ แล้วอันนั้นเป็นนั่งกับพื้นเหรอครับกับเสื่อ
นั่งค่ะนั่งเสือ
อ๋อครับ
เขาปกติเขาจะนั่งเสือใส่กัน
ครับ ก็นั่งเสื่อก็ได้
นั่งเสือก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็เอาเก้าอี้ออก
นั่งเสื่อนั่งเก้าอี้นี่ก็ราคาเท่ากันเหรอครับ
เป็นการบริการค่ะ
ราคาเท่ากัน
ไม่ได้เสียตังค์
ไม่ได้เสียตังค์นะครับ
สำหรับคนที่ปวดแข้งปวดขา
ครับ
นั่งลำบาก
ของที่ใส่บาตรนะครับท่านผู้ชม ดูมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีนมมีน้ำส้มมีน้ำมีขนมมีข้าวเหนียว
ครับแล้วก็มีดอกไม้ครับ
แล้วก็ดอกไม้ ส่วนด้านอาหารก็ต้องซื้อเพิ่มต่างหาก
อ๋ออาหารทางโน้นเข้ามา ขายอาหารเหรอครับเป็นถุง เป็นชุดนะครับอันนี้ชุดละ100 บาทนะครับท่านผู้ชม อาหารนี่ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ100ค่ะ
ถุงละ100เหมือนกันนะครับทางนี้
จ้า มี5ถุงเล็ก
อันนี้เป็นกับข้าว นะครับเป็นกับข้าวนะครับท่านผู้ชม ถุงละ100
เชิญค่ะพระมาแล้วนะคะ
นะครับ ที่เลย เดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนนะครับ
ตักบาตรชุดละ100จ้า
วิวริมโขงกับนี่โรงแรม ไดเฮงนะครับอันนี้คือโรงแรมที่ผมพักอยู่
นั่งได้เลย
ห้องผมพักอยู่ตรงนี้นะครับข้างบนเนี่ยครับ มีเก้าอี้เตรียมไว้ให้สำหรับคนที่
เหนียวใส่บาตร
นั่งไม่ได้นะครับ
ค่ะ
มาดูทางนี้นะครับท่านผู้ชม ทางนี้ก็จัดเตรียมเหมือนกัน ครับที่พักนี่จะมีทุกที่เลยใช่ไหม มีทุกที่เลยนะครับก็จะจัด ทางนี้ก็จัด มาใส่บาตรนะครับ ถนนคนเดินอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ
มาก่อนได้ค่ะมีหลายวัดค่ะ ทยอยมาเรื่อยๆ
มีทั้งหมดกี่รูปนะครับประมาณ
30-40นั่นแหละค่ะ
ครับ9วัดใช่ไหมครับ
9 วัดค่ะที่เขาโฆษณาไหว้พระ9วัดกันนะคะ
อืมครับถ้าคือมาที่นี่ได้ไหว้พระ9วัดเลย
ค่ะ ค่ะ
ทำบุญ9วัดเลยเนาะ
ค่ะ
ที่อำเภอเชียงคานนะครับถนนคนเดิน
เพราะว่าท่านจะมารวมสายนี้
อืม
มา ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะ
โอ้ทั้งซ้ายทั้งขวาเหรอครับ ตอนนี้ผมเห็นแต่ฝั่งทางนี้
ไม่ค่ะพูดถึงว่าพระนะคะ
อ๋อ ครับ สองฝั่งหมายความว่าฝั่งลาวด้วยเหรอ
ไม่ค่ะ พระที่อยู่ทางเหนือก็จะเดินขึ้นมา
อ๋อ หมายความว่าที
ที่หกค่ะ
่
ที่ห้าที่หกค่ะ
วัด บริเวณนี้ใช่ไหมครับมีวัดทางนี้ทางเหนือ
หนึ่งสองสามสี่ หก อันนี้
ทาง
ค่ะ นั่นแหละสองอันนี้นะคะ
ทางนี้ทางเหนือเหรอครับ
ทางนี้ทาง ทางนี้ทางเหนือทางนี้ทางใต้
อ๋อทางนี้วัดที่อยู่ทางนี้ทางเหนือ
เพราะว่าพระอาทิตย์จะขึ้นทางนี้
อ๋อครับ พระอาทิตย์จะขึ้นทางนี้
ค่ะ
ครับทางนู้นทางใต้นะครับ
ค่ะ
หมายความว่าวัดทั้งสองฝั่งฝั่งเหนือฝั่งใต้ก็จะเดินขึ้นลง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับผม อันนี้ฝั่งใต้ก็จะเดินขึ้นมาทางนี้ ฝั่งเหนือก็จะเดินลง
ไม่ใช่สิทางนี้ทางเหนือทางนี้ทางใต้แต่พระอาทิตย์ขึ้นทางนี้
โอ้ <laughs> ตะวันออก
ใช่ เพราะว่าเขาจะเอาน้ำโขงเป็นหลัก
อ๋อเอาน้ำไหลลง
น้ำไหลลง
อ๋อครับถ้าไหลลงเนี่ยคือทางใต้ครับ น้ำโขงจะไหลลงไป
แต่พระอาทิตย์จะขึ้นทางใต้
ทางนี้ ครับ
ก็ไหลลงไป ก็จะไปนู่นแหละค่ะหนองคายนั่นแหละ
ครับ
หนองคายมุกดาหารสกลไปเลย
อืม
จ้ะมาเลยจ้ะ
ตอนนี้ก็รอพระมานะครับ พระก็จะมาเรื่อยๆครับ พระเก้าวัด มีประมาณ30กว่า40 กว่ารูป
นิมนต์ค่ะหลวงตา
เอาทางนั้นเดินลง ทางนู้นเดินขึ้นทางนี้เรียกว่าทางนี้เดินขึ้นเพราะว่าเดินมาจากทางใต้เนาะ ฝั่งนี้ทางใต้นะครับ
เดี๋ยวเพิ่นจะอ้อมเพิ่นจะได้ใส่ก่อน เดี๋ยวเพิ่นจะโค้ง
ถ้าเดินมาจากทางนู้นก็จะเดินอ้อมโค้งมานะครับ
พี่พิมพ์เอาทั้งสองคน
นะครับท่านผู้ชม มาใส่บาตรที่ถนนคนเดิน อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ พระคุณเจ้าจะมาตั้งแต่ตี 5:50นะครับ เป็นวัดแรกที่มา มีพระทั้งหมด9วัด ที่จะเดินมาบิณฑบาตที่ถนนคนเดินอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ นี่ก็รับพรแต่เช้ากันเลยนะครับท่านผู้ชม
มาได้ เราก็จะเหลือปีที่ข้าว นี้ข้าวก็ดี ไปนี้ดีไปนี้ดี ทำนี้ก็คือ อาภาธนาเสลิสานิจังอุดาปจายโน จัตตารโอธรรมาวทันติอายุโนสุขังบะลัง มาเที่ยว มันมีสานะพอดีก็เป็นปีใหม่เมืองเหนือก็พอดีทำบุญปีใหม่ เนี่ยเขาเรียกว่าผู้สื่อสัตย์เลย กี่ขวบแล้วเนี่ย
2 ขวบค่ะ 2 ขวบค่ะ
2 ขวบแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
หลวงพ่อท่าน คุยด้วยกับญาติโยมดีมากเลยนะครับ
อยู่กับเรามาปีแรกได้โชคอะไรบ้างนะ
ทักทาย
ก็ดีนะคะ
เอามาเลี้ยงปีแรกเขาจะให้โชคอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ตั้งใจ อภิวาทนาเสลิสานิจังวุฒาปจายโนชาตาโลธัมมาทันติอายุวันโนสุขังบะลัง
ดีเสียงค่ะ
ง่ายๆเลยใช่ไหม
บรรยากาศเงียบสงบดีมากนะครับ เป็นแหล่งชุมชนก็จริงแต่ว่าเงียบสงบดีครับ ไม่มีเสียงประกาศอะไรเหมือน
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ
แถวบ้านนอกเราเลย
อายุวัณโณ สุขัง พลัง
อยู่แถวบ้านเราเนี่ยตื่นเช้ามานี่มีแต่เสียงนี่แหละครับโทรโข่ง ประกาศหมู่บ้านโน้นหมู่บ้านนี้เสียงผู้ใหญ่บ้านจะชนกัน แต่ว่าอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ตื่นมาผมตื่นตี 5นะครับ ก็ยังไม่ได้ยินเสียงประกาศไม่ได้ยินเสียงอะไร
ก็ที่นี่
มีแต่เสียงเก็บ
ก็จะมีแต่ไม่เยอะเท่าไหร่
มีแต่เสียงแม่ค้ามาเตรียมของก๊อกแก๊กแก๊กเงียบดี
มี
นะ
จ้ะเพราะเราอยู่ข้างล่างมีอยู่
นี่ครับ ที่พัก ที่ผมพักนะครับ นี่ครับ สะดวกสบายนะครับท่านผู้ชมวิวด้านหลังก็สวยมาก โรงแรมไดเฮง นี่ครับ เราก็จะลงมาใส่บาตรตอนเช้าเลยนะครับ พระคุณเจ้าท่านก็มาเรื่อยๆนะครับ ส่วนที่ใส่บาตรแล้วนะครับ ทางที่พักนะครับ ก็จะมาจัดเรียงไว้แบบนี้ ให้เต็มไว้นะครับ คราวนี้ใครมาก็จะลงมาใส่บาตรได้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิวด้านหลังนะครับ นี่ที่พักนะครับ เคาน์เตอร์ที่พัก นึกว่ามีลูกน้อย <laughs> มาดูวิวด้านหลังนะครับท่านผู้ชม เอ๊ะสวยงามมากเลย นี่ อันนี้ก็จะไหลไปนู่นนะครับ ไปมุกดาหารนู่น นครพนมนะครับ นี่ ส่วนทางนี้ก็ไหลมาจากประเทศลาวนู่นแหละครับ ฝั่งตรงข้ามคือสปป.ลาวนะครับ อยู่สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะมีถนนสำหรับจักรยานหรือว่ามาวิ่งมาเดินออกกำลังกายมาปั่นจักรยานนะครับ รอบริมโขงเลาะริมโขงครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ